Survival Survival บนรถไฟเหรอ มันน่าเล็กอย่างนี้ มีตึก เหมือนสมัยใหม่ไม่ใช่สมัยเก่าเลย VIP เฮ้ย เฮ้ย VIP นี่ โอ้โห 5 Robux เอง ไม่ เสียดาย ไม่มี Robux กลับยังไง วิ่งกลับ โอ้โห อีก10 วิแล้ว รถจะมา รีบไปก่อน รีบไป มีบ้านสองหลังครับ บรรยากาศมืดมาก รีบไป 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 โอ้ย รถไปแล้ว รถไฟไปแล้ว ยังไม่ได้ขึ้นเลย เพื่อนขึ้นไปหมดแล้ว <laughs> ว่าย ขบวนเหรอ ไม่รู้เลย โอ้ ทำไมมืดจังเลย เฮ้ย อะไรอะ บันได โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม โอ้ นั่นไงเพื่อน เฮ้ย เพื่อน โอ้ เพื่อนเป็น ไม่ ฉันไม่ใช่เฟอร์รี่ ฉันเป็นใบให้แค่ตัวหวี ต้องไปดูในซีรีส์ถึงจะรู้ว่าตัวหวีคืออะไร ทุกคนต่างมาเอ้ย มีเลือดรถ ทุกคนต่างมารอรถไฟ แต่ว่าผมอยากจะสำรวจบ้านนั้น มันน่าจะแบบว่าผีดุ เพื่อนมีอะไรหรือเปล่ามามองฉัน หรือว่าฉันหน้าเล็ก เมื่อกี้จู่ๆก็มีคนมาฆ่าเสีย <laughs> มาไม่รอดตรงนี้ อ๋อ รถนานมากกว่าจะมา มีคนพยายามจะสื่อสารกับผม แต่เขานั้นภาษามืนมาก ภาษามันมืนตาเกินอ่านไม่ออก เพื่อนรอกันเป็นชั่วโมงแล้ว จะมีใครรอดบ้าง Survivor เหลือคนเดียวเอง โอ้โห ไปทำอะไรจนเหลือคนเดียว แสดงว่าบนรถไฟมันจะต้องอันตรายอย่างแน่นอน อันตรายมากๆเลย มาโคชินัมปะ โอ้รถไฟมาแล้ว เฮ้ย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  ขึ้นตรงไหนถึงจะรอด ขึ้นด้านในก่อนขึ้นด้านใน นั่งได้ด้วย นั่งได้อยู่แล้วสิแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนถึงจะรอดเนี่ย กลัวไม่รอด ทุกที่เลยตรงนี้ขึ้นไม่ได้ แต่ตรงนี้ขึ้นได้แต่อันตรายมาก เขาต้องนั่งด้วยแสดงว่าเราต้องนั่ง ตรงนี้ให้ผู้หญิงนั่งด้านในเพื่อความเป็นสุภาพบุรุษโอ้รถจะออกแล้ว14วิ14วิ ฉันเบื่อฉันเบื่อฉันจะนั่งตรงนี้ ฉันจะนั่งช้อยๆฉันจะนั่งตรงนั้นมันไม่อันตรายเหรอ มันอาจจะหลุดโครง อ้าวเพื่อนไม่ขึ้นมาเหรอเพื่อนเสื้อแดงว่ารอฉันรอฉันรอฉัน no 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 oh no เห็นไหมไม่รีบมาลีลาอยู่กินอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราเล่นไปเสร็จเราจะไปสำรวจบ้านหลังสีแดงนั่น โอ้ มันจะมีอะไรกันแน่ ทำไมทุกคนถึงได้ไปเกิดใหม่ทั้งที่แร่นยังไปไม่จบเลย ในถ้ำมันจะมีอันตรายหรือไม่ Don't อย่ากระโดดใช่ไหม มีคนเที่ยวอ้าวเกิดอะไรขึ้นกับเขา บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วครับเริ่มมีอัน ที่หลุดขอบแมปมาใกล้ๆ หลุมนี้มีอะไร ไม่มียังไม่มีเป็นหลุม เป็นโพรงธรรมดา เลี้ยวไม่เลี้ยว เลี้ยวไปจะไปเจอกับที่ไหน โอ้ มีอะไรอีกไหม ทำไมเป็นทางตันแล้วทำไมเป็นทางตันแล้ว โอ้ลงอันนี้อีก โอ้โอ้โอ้ อา อา โอ้รอดไหมเนี่ย โอ้รอดอยู่ โอ้หล่นลงน้ำเลือดไม่ลดใช่ไหม เฮ้ย รอดแต่คุณผู้หญิงนะ โอ้ คุณผู้หญิงเป็นไงบ้าง นั่นไม่ใช่คุณผู้หญิงนั่นมันนูบ หรือว่าเป็นคุณผู้หญิงโอ้ตกลงมาแล้วโอ้รอดไหมเนี่ย คุณผู้หญิง โอ้กระโดดขึ้นมาไม่ได้ ตอนนี้นี่คือสภาพตอนนี้แหลกแหลกแหลกมาก แหลกเร็ว แต่กว่าจะมาถึงที่นี่ตั้งนานเลย ตามทางไป ตามทางเพื่อนรอด้วย รอฉันด้วยรอฉันด้วย เป็นเกมที่เล่นลื่นมาก เกมย้อนยุค เล่นแล้วไม่แหลก 10 9 5 7 6 5 4 3 2 1แน่เดินแน่สกลง ฟอร์ม อ๋อเรายังไม่ไป เราก็จะได้เป็นผู้รอดใช่ไหม โอ้ได้เป็นผู้รอดได้ชิปแมนเย่ เย่เย่ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างมีโค ลารสส้ม โคลา ฟันตา เอาฟันตามา ได้โค้กมาแทน โค้กบล็อกซี่โคลา ฟันตา ฟันตาอยู่นี่ อันนั้นสไปซ์ น้ำส้มอร่อยมากในแฮมเบอร์เกอร์ด้วย อร่อยมากเลยฉันอยากมาที่นี่บ่อยๆอันนี้คือที่กลับไม่ได้ เฮ้ย ค่อยๆกลับทีละคนหรือเปล่ากลับมาแล้ว เพื่อนกลับไปแล้ว อ๋อเดี๋ยวเราไปสำรวจแต่ว่าเช้าแล้ว สำรวจบ้านก่อน ในบ้านก็น่าจะไม่มีอะไรมาก น่าจะไม่มี ใช่ไม่มี ก็ดูด้านหลัง มีปุ่มกดไหม ปุ่มกดว่าไป เจอ Easter egg แคบเปิด แคบเปิด เฮ้ย ไม่มี Easter egg เอาล่ะครับก็แบบนี้ก็ ประมาณนี้ แต่ว่ามีไข่ตรงนั้น เป็นผู้เล่น แต่งตัวย้อนยุคหวัดดีเพื่อน ตัววีไม่ใช่เฟอร์รี่ถ้าอยากรู้ว่าผมเป็นตัวอะไรก็สามารถดูได้ในซีรีส์ของผมเลย เอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมบริจาค Robux เพื่อโฆษณาของผมด้วย สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคราวหน้าครับ